อืม เห็นไหม มันเป็นไง
ไข่ปลาหมึกไหม
สวัสดีจ้าพี่น้องก็มาพอกันอีกแล้วจ้าในสองแอลส่วนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่น้องมาตำตำมึกมาพี่น้องมาอันนี้ตำน้ำไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตำน้ำไว้เรียบร้อยเนี่ย อืมสีน้ำพี่น้อง แซ่บแต่นัวเนาะ ใส่หมึกลงไปโอ้ยโคเข้าขึ้นหน่อยแท้ คนเหรอพี่น้อง อืม เทเลยครับ
อื้อหือครับ
ตำหมึก สวัสดีจ้าพี่น้องก็มาพอกันอีกแล้วจ้าในสั่งแอลส่วนกินแซ่บนัวพี่น้องจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมากินตำปลาหมึกพุ่นนะพี่น้องจ้า ปลาดปลาหมึก ขออนุญาตเบิ่งไม่ <laughs> ร้อนยันไม่บ่ติดพี่น้องอ่ะก่อนที่เฮาสิไปแซ่บไปนัวกันพี่น้องจ้ามื้อนี้มีผลิตภัณฑ์เอ่อเสริมความงามสำหรับเจ้าของพร้อมแล้วพี่น้องเจ้าของใส่มาสามปีแล้วล่ะพี่น้องเป็น สบู่เซรั่มแล้วก็ครีมนะคะตัวนี้ชุดนี้สองร้อยเจ็ดสิบส่วนชุดนี้สี่ร้อยยี่สิบได้เซรั่มครีมสบู่เอลใส่มาสามปีแล้วพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ ใส่เองขายเอง ขันเจ้าของบ่ใส่ก็บ่กล้าขายหรอกพี่น้องย่านย่านขายแล้ว มันแพ้นะแม่ก็เลยเจ้าของลองใส่ก่อน มันบ่แพ้ก็เลยเออกล้า ปาดกรุบแห้ง ขายของอย่าหวังขายเทียเดียวพี่น้อง ขายของบ่ดีเขาเจ้าก็ซื้อน้ำเทียเดียวบอกเลย <laughs> ขายของดี เดี๋ยวขี้มันก็ขายตัวของมันเอง อือ ข้างหลังเป็นน้อง น้องสาน้องบัวพี่น้อง พี่มนต์เพิ่นย่างเลาะ <laughs> หยังสิมาใส่เบ็ดบ่ อืม
ได้ปลา ปลาข้างใน
บอกหลายก็สิว่าโฆษณาติ ถ้าครีมบ่ดีก็บ่ได้ขายมาฮอดปานนี้ดอกพี่น้อง ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเก่าแหละ ซื้อแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำ ครีมตัวใดที่เราใช้ถูกเราก็อยากใช้ต่อเนาะพี่น้องเนาะ อืม แม่งอย่างเงี้ย แม่งตัวน้อยๆไหมแม่งวี พี่น้องอาจสิเดียวบ่เห็นเลยแต่มันมาตอมหูตอมตาอยู่เนี่ย ป๊าดคำนี้พี่น้อง อืม เต็มปากเต็มคำ
สุก สุกจนสิเน่าแล้ว
หึ มะนาว
นะ
มันเป็นจั่งซี้ล่ะ อ่ะกินได้อยู่
ครับสวัสดีครับ
<laughs> มาแล้วบ่เอ้า
ให้กินน้ำอยู่
กินบ่คะน่ะ
อ่า
บอกเลยโคตรเผ็ด
มัน ดินบ่เสมอกันเด้อพี่น้อง กินจั่งซี้ล่ะ บ่แม่นบ่อยากนั่งเดะ มันบ่เสมอกัน นั่งในไร่นาเลย
อยู่ให้นะ บรรยากาศดีนะคะ
อืม
ไข่
เอาตาออกมันมา
อืม
โอ้ตัวนี้พี่น้อง
อืม
หยังยันใส่ศอกบ่
จัดไป
อื้อหือ
อืม สุดจัด ข่อยคงคำเดียวบ่เบิดดอกข่อยคิดว่า
หม้องนั่งอยู่นี่ก็ค่อยแรงเลยพี่น้อง <laughs> ไร่นา แบบริมหนองเลย ยังแม่ง
อืม แม่งเวีย อืม เห็นไหม หน่อยเป็นไง
อืม โอ้ ไข่ปลาหมึกไหม
อือหือ
เด้อพี่น้องเด้อ นั่งดีๆเด้อหงายหลังนะ
อืม
<laughs> มันค่อยพี่น้อง <laughs> มันนั่งค่อยไปข้างหลัง <laughs>
โอ้เผ็ด
ตำเองเผ็ดเผ็ดเองบ่
อืม
อืม
กินหนักวันเผ็ดแห้ง
อืม ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง
ตัวพวกไงว่าสิเอามาเป็นตัวพี่น้องย่านมันกินยากโพดก็เลยหั่นมา
มุมมาไว้บ่หนวด
เอาไป
ไปทางใดก่อน เบิดบ่น้อข่อย <laughs> พี่น้องเด้อมันสิมุมเบิดบ่ล่ะ อืม
อืม เมียเผ็ด มันสีรสแล้วเนาะ
อืม ธรรมชาติเนาะเก็บจากต้น หวานบ่
มาก แก้เผ็ด
เสียงเขา ตัดไม้ไผ่ขายพี่น้อง มาซื้อเสียงก็สิเข้ากล้องแหน่เด้อครับ
อืมเอาค่ะ
อืม
ยำบ่ไป ตัดตอนเริ่มคิดสภาพตอนยังของกิน
เออ เบิ่งพี่น้อง
<laughs>
หักผัวแห้ง
มันก็กะเอา
เบิดบ่ล่ะ
กัดก็ได้ค่ะเดี๋ยวติดคอนะ <laughs> แซ่บอยังแม่งเผ็ด
กล่องเห็นแต่ข้อมันเนาะ
เห็นเยอะ
<laughs> บ่แม่นบ่อยากนั่งนะพี่น้องมันนั่ง นั่งลำบาก
เขาเอามาทายาก
อืม นั่งในไร่นาเนาะ ดินบ่เสมอกัน
ออกไปฮะ บ่ไหวแล้วเผ็ด
พอไหวบ่
อื้อหือ เบิ่งสีพริก ไหวบ่ไหวก็เบิ่งสีพริกพี่น้อง
โอ้ <laughs>
ยังจึ้งครึ่งอยู่เถา
อื้อฮือ
ไหวบ่ โอ้ยคลิปนี้ตำเฮ็ดเส้นยังของแห้งพี่น้อง เฮ้ยได้ยินเสียงกบเสียงเขียดเสียงแมงจะเป็น มีแห้ง สำบายใจ บรรยากาศดี <laughs> อาหารก็แซ่บ <laughs> ครบพี่น้องจ้าก็บรรยากาศท้องทุ่งนามื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินตำปลาหมึกแบบแซ่บๆเผ็ดๆรสจัดๆพี่น้องอืมนั่นละจะได้สวงจะได้ซื่นสำหรับ พี่น้องที่แบบว่าง่วงหาวง่วงเหลาหานอนเออ ก็มาเบิ่งเฮาสองคนเนาะแต่บ่ได้กินกะเบิ่งเฮาสองคนเพื่อเป็นกำลังแรงใจถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แอลกับพี่ม่อนได้มีแฮงได้เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้
เราสองคนขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วครับ
ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับผม